คำป่าวประกาศ ชัยชนะเหนือพญามาร ข้าพเจ้าขอประกาศยืนยันต่อซาตานด้วยตัวข้าพเจ้าเอง ตามที่พระวจนะได้กล่าวถึงสิ่งที่พระโลหิตได้กระทำเพื่อข้าพเจ้า วิวรณ์บทที่ สิบสอง ข้อ สิบเอ็ด เขาเหล่านั้นชนะพญามารด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดก และโดยคำพยานของพวกเขาเอง และเขาไม่ได้เสียดายที่จะพลีชีพของตน โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าได้รับการไถ่ออกมาจากเงื้อมือของพญามาร เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อเจ็ด ในพระองค์เราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปตามพระคุณอันอุดมของพระเจ้า โดยพระโลหิตของพระเยซู ความบาปทั้งสิ้นของข้าพเจ้าได้รับการอภัย สดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อสอง ให้ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงไถ่กล่าวเช่นนี้ คือผู้ที่ทรงไถ่จากเงื้อมือของศัตรู พระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าได้ชำระข้าพเจ้าให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นอย่างต่อเนื่อง หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเจ็ด แต่ถ้าเราเดินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่าง เราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าได้รับการพิสูจน์และถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม ราวกับว่าข้าพเจ้าไม่เคยทำบาปมาก่อน โรมบทที่ห้าข้อเก้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรมแล้ว โดยพระโลหิตของพระองค์ ยิ่งกว่านั้นเราจะพ้นจากพระพิโรธของพระเจ้าโดยพระองค์ โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าได้รับการชำระจากบาปให้บริสุทธิ์ และถูกแยกไว้เพื่อพระเจ้า ฮีบรูบทที่สิบสามข้อสิบสอง เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงได้ทนทุกข์ภายนอกประตูนครเช่นเดียวกัน เพื่อทรงชำระประชาชนให้บริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง ร่างกายของข้าพเจ้าเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้รับการไถ่ ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ โดยพระโลหิตของพระเยซู หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเก้าถึงยี่สิบ ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสถิตในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วตามราคา เหตุฉะนั้นท่านจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่าน และด้วยจิตวิญญาณของท่าน ซึ่งเป็นของพระเจ้า ซาตานไม่มีที่อยู่ในร่างกายของข้าพเจ้า มันไม่มีอำนาจเหนือข้าพเจ้า โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าขอป่าวประกาศในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน